ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
เจ็ด ราศีระวังอุบัติเหตุ แต่จะมีโชคตามมา ให้ซื้อสลากกินแบ่งกับคนพิการ ทะเบียนรถจะให้โชค การดูดวงเป็นแนวทางการใช้ชีวิตและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีมังกร สอง ชาวราศีกัน สาม ชาวราศีเมษ สี่ ชาวราศีตุล ห้า ชาวราศีพฤษภ หก ชาวราศีมีน และเจ็ด ชาวราศีกุม ไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะราศีที่กล่าวมานั้น ช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ ห้ามประมาท อย่างไรก็ตาม ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเช่นกันค่ะ หรือจะเรียกว่า ทุกขลาภก็ได้ แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งกับผู้พิการ ทะเบียนรถคันที่คุณใช้เป็นประจำจะให้โชค อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงแนวทางในการใช้ชีวิตเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณค่ะดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ